ไอ้นั่นหายากไม่ใช่ เอามาใช้พร่ำเพรื่อจะดีเหรอ สบายมากพี่ ห่อหนึ่งมีตั้ง10แผ่น เออ ขี้เกียจเถียงกับมันมากละ เจ็บคอ รอฉันเปลี่ยนเสื้อแป๊บหนึ่ง พี่นอนที่นี่เหรอ นายแอบมาสอดแนมฉันไปละนี่ เห็นฉันเข้าออกห้องนี้ไม่ใช่หรือไง ก็ใช่ แต่ไม่คิดว่าด้านในหน้าตาจะแบบนี้ไง ฮึฉันเคยต้องนอนหนุนซาก monster แล้วถลกหนังมาเป็นผ้าห่ม ไอ้นี่ถือว่าดีกว่าเยอะ มีทั้งผ้าห่มมีทั้งหมอนแถมมีประตูกับหลังคาแค่นี้ก็พอแล้วป่ะ ฮึม อะไร พี่อยู่ลัทธิบำเพ็ญตบะทรมานตัวเองหรือไรงี้ป่ะ หืม ถามอะไรฟะ ห้องพี่นี่ต่างจากตู้คอนเทนเนอร์เก็บของตรงไหน นี่เทียบกับตู้คอนเทนเนอร์เลยเหรอ ห้องฉันสะอาดกว่าเยอะ แถมมีหมอนกับผ้าห่มพร้อม เออ ถ้าเข้าไปเก็บกดคอนเทนเนอร์พวกนั้นแล้วโยนหมอนกับผ้าห่มเข้าไปได้ห้องพี่เดะ นี่นายจะไล่ฉันไปอยู่ที่ท่าเรืออินชอนหรือไง ฮ่าอุตส่าห์ยอมพากลับมาเพราะเห็นว่าเขาน่าจะเหนื่อย แต่ด้านจะมานอนในรูหนูแคบๆเนี่ยนะ แถมเขายอมเจ็บตัวเพื่อช่วยฉันอีก ถึงจะเพราะใจร้อนเองก็เหอะ ถ้าเป็นคนอื่นฉันคงเอามาโยนทิ้งแล้วรีบกลับไปทำงานต่อแล้ว ทำไมนายทำหน้าแปลกๆ คิดเหรอว่าฉันจะยอมปล่อยให้เขานอนที่อย่างนี้ พี่อะออกมานี่ ผมจะพาพี่ไปที่อื่น หา เอ๊ะ เออ มีงานให้ทำอีกเหรอ ที่นี่ที่ไหนฟะ อึก อึก บ้านผมเอง พี่ไปล้างตัวก่อนเดี๋ยวผมเอาเสื้อผ้าไปวางให้ ที่ยอมตามมาเพราะหมอนี่ตื้อไม่หยุดหรอกนะ อะไรของเขาวะ แต่ถ้าบอกว่าจะกลับบ้านก็คงโดนห้ามอีก มาขนาดนี้ฉันก็เหนื่อยจะทะเลาะกับมันแล้วว่ะ ที่นอนพี่อยู่นั่น ฮ่าฉันไม่อยากนอนเตียงเดียวกับมัน แต่จะให้เจ้าของบ้านไปนอนพื้นแล้วตัวเองนอนบนเตียงก็ไม่ดีอีก ฉันไม่ได้หน้าด้านขนาดนั้น ขอหมอนใบหนึ่งเดี๋ยวฉันนอนพื้นเอง พี่อะไปนอนบนเตียง ไม่เป็นไร หรือนายมีถุงนอนให้ฉันยืมไหมล่ะ ฮ่า ล้อกันเล่นหรือไงวะ เฮ้อ เดี๋ยวนี้ใครเขาใช้ถุงนอนกัน สมัยฉันใครไปลงดันก็ใช้ถุงนอนกันทั้งนั้นอ่ะไอเวน พี่ห่างกับผมแค่4 ปีทำไมพูดเหมือนตาลุงแก่ๆเลยวะ ทำอย่างกับว่าพี่เป็นฮันเตอร์มา10 ปีงั้นแหละ จะว่าไม่ใช่มันก็ไม่เชิงนะ ชักจะโมโหแล้วนะ นอนถุงนอนได้ feel ตั้งแคมป์ดีออกแม่เหรอ โอ้ยฮันเตอร์อย่างพวกนายติดสบายเกินไปแล้ว ครับ หลังจากนี้ไปผมจะลองอยู่ลำบากลำบากบ้างนะ พี่นอนเหอะน่า หนอย ทำไมอยู่ดีๆเจ้ากี้เจ้าการนักฟ้า นี่ อย่ามาบังคับให้ฉันเป็นคนหน้าด้านแย่งที่นอนเจ้าของบ้านได้ไหม พี่นั่นแหละทำอย่างกับผมเป็นคนร้ายงั้นแหละ ผมจะปล่อยให้แขกนอนพื้นได้ไงเล่า ถ้ามาเป็นเดือดร้อนปกติแกนิสัยเสียอยู่แล้วนี่ แล้วพี่อะยอมฟังผมสักครั้งไม่ได้เลยเหรอวะ เราเซ็นสัญญาอย่างเท่าเทียมทำไมฉันต้องฟังคำสั่งไอ้บ้าอย่างนายด้วย ฉันไม่ใช่ลูกน้องของนายนะ ให้เกียรติกันบ้างแซ่ อุ้ย เดี๋ยวซื้อใช้ให้นะ เอาเงินที่ไหนมาจ่าย ไข่หินเวทคงพอได้มั้ง โอ้ย พี่หุบปากไปเลย เรื่องหินเวทเชี่ยนั่นน่ะ พี่รอนี่แป๊บ อุ๊ย ต้องอยู่เขียนรายงานจนเกือบเช้า โอ้ย เหนื่อยจนไม่อยากกลับบ้านเลยแฮะ คืนนี้นอนที่ห้องพักแล้วค่อยตื่นมาเข้างานแล้วกัน ห้องพักผ่อนที่กิวพาโดจัดไว้ให้ฮันเตอร์ที่เข้าพักหลังกลับมาจากลงดันเจียน ฮ่า สวัสดิการที่นี่อย่างแจ่ม ฮิฮิ พนักงานแต่ละคนมีห้องพักส่วนตัวกับเตียงใหญ่ๆ เตียงที่บ้านยังไม่ดีขนาดนี้ อะไรฟ้า ใครมันทำเสียงดังตอนตี 4เนี่ยนะ เฮ้ย เงียบๆหน่อยได้ปะ เกรงใจชาวบ้านชาวช่องด้วย คืองี้ครับพี่แจ๊ด ผมเห็น E40 เข้ามาขโมยผ้าห่ม ลง10 นาทีแล้วจะลบโพสต์ หมายเหตุนี่คือลงในบอร์ดไม่ระบุตัวตนของเกียวพาโด เชี่ยอะไรเนี่ย นี่นายไปปล้นร้านที่นอนมาเหรอ เห็นผมเป็นขโมยหรือไง พี่ไปนอนบนโซฟาไป ก็นายเป็นเจ้าของบ้าน นายนอนโซฟาไม่ได้ ถ้าพี่พูดอีกแค่คำเดียว แล้วผมจะถือว่าพี่อยากให้ผมหักโซฟาทิ้งด้วย พี่จะได้มานอนพื้นกับผม คนเป็นพี่ก็ต้องยอมฟังน้องอะเนาะ ว่าง่ายทันที ฉันไม่เอาผ้าห่มแล้ว ผมให้อะไรพี่ก็ใช้ไปเหอะ นอนไม่หลับแฮะ พี่จำได้ไหม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ